สวัสดีตอนเช้านะฮะ มาลองครอบนอนรอกัน ตบเลยตบเลยตบเข้าไปเลย
อ๋อเนี่ย อ๋อมันมีแต่
มีตัวล็อกอยู่ ตบเลย
มีดื้ออยู่
เนี่ย
ตัดตรงสั้นนะตรงสั้นมันออกว่า อันนี้ไม่ทนนะใช้
ตัวนี้มันลอกเร็ว
โอ้แป๊บเดียวเนี่ย
ลูกค้าว่านะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับ
ใช่ ไม่ทน
ได้ไหม
ยาว
อ่ะ
แล้วแต่ชอบอะเหมือนกัน
ชอบแบบไหนอ่ะ
เนี่ยผมดูอยู่ ยาวสั้นหรือยาว มันมนเกินไอ้ถ้าตัวยาวอะนะ
ถอดเนี่ยถอดออกให้หมดเลย ถอดออกให้หมดเลยก็ได้เนี่ย ถอดออกวางตรงนี้กัน มันจะได้เห็นสะดวกไง
มันไอ้กาตัวยาวอะมันนั่นเกินมันมนเกิน ยาวอะเนี่ยมนเนี่ย
ฮะ แล้วแต่คนชอบ
นั่นแล้วแต่ชอบนี่กำลังเลือก
อ่า
ไอ้แบบนี้ก็สวยเนี่ย
ฮะ
ไอ้นี่ยาวอ๋อยาวเท่านี้
ฮะ ใช่ฮะ
มันเท่าตรงไหนไม่ได้ ตัวสั้นนะ
แล้วแต่ ตัวสั้นนะ โอเคได้ 12 ตัวนะ
บอกว่า
โอเคได้ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ด้วยเลยมา ผมเปลี่ยนให้ด้วยเลย หยิบของกันนะฮะ หยิบของ เดี๋ยวไปใส่ให้ลูกค้ากัน ของไหนวะ ลืมไปแล้วอ่ะ นี่ตัวยาวนะฮะ
วันนั้นดูไหนวะดู
อะไรนะพี่
ในเฟซบางที่เลยขายอ่ะ ไอ้เป็นไหนเนี่ยเป็นรายการฝาครอบแบบนี้แหละ
อ๋อ ฮะ
มันมีเป็นชุดนะ
อ๋อ
มันมีนู่นด้วยอ่ะ เป็นครีมอะไรครีมตัวถอดนะ
อ๋อ นี่ครีม ถ้าครีมผมแยกขายต่างหาก เพราะว่าลูกค้าบางคนก็เอา ลูกค้าบางคนก็ไม่เอา
แต่ว่าถ้ามันมีครีมมันจะถอดง่าย
เนี่ย ใช่
มันถอดยากไอ้เนี่ย
ฮะ
ใช่เนี่ย
เนี่ย เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาก็เอา เขาก็ไม่เอา ก็เลยแยกขายดีกว่า อะไรเงี้ย
ใช่ ง่ายดี
นี่ฮะเจอแล้วนะฮะ
แล้วแต่คนเลือกครับ
ตัวสั้น
ตรงนี้ไว้นี่เอาไว้โชว์ไว้ไม่เลย
โอ้โห ใช่ตัวโชว์พี่ อ๋อแน่ 1ชุดนะครับ จัดให้
ไอ้ที่พี่ไอ้มองข้างนี่อะไรเนี่ย
3,800พี่ลูกค้าเดิมก็3,600ครับ ลูกค้าเดิม 3,600ใช่ฮะ
3,800ใช่ไหม มันมีแค่ ชิ้นนี้คือชิ้นหนึ่งชิ้นหลังอีกชิ้นใช่ไหมแยก
ใช่ฮะแยกกันครับ แยกได้หมดเลยพี่เพราะว่าบางคนเขาซื้อชอบซื้อแบบแยกกันอ่ะผมก็เลยแยกให้ได้หมดเลย
ไอ้ท่อนหลังมันนะ
ไปนะฮะเดี๋ยวเราไปใส่กัน
สองโซน
หาอะไรมาลองก่อนนะครับ นี่เลย
ชิ้นหลังมันเป็นท่อนสั้นน่ะ
ฮะมันจะเป็นใช่ฮะพี่
มีอยู่ท่อนหนึ่ง
พี่ลองเทียบดูก่อนก็ได้ นะฮะได้ถาดแล้วนะฮะไปกันเลย ไปเสริมหล่อกันนะครับ ผมขอถ่ายภาพหน้าปกก่อนนะครับทุกท่าน โอ้โห สวยนะครับสวยสวย อ่ะมาใส่กันเลยนะครับ ล็อกมันแน่นมากนะครับตัวนี้มันจะใส่ยากนิดนึง เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ตัวล็อกมันคือตัวนี้นะครับ ตัวที่นูนขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันก็จะยึดหัวน็อตไว้นะครับตรงนี้ฮะ มันก็จะบีบกับหัวน็อตตรงนี้ไว้นะ ก็ทำให้ไม่หลุดง่ายนะครับไม่หลุดหายแน่นอน ใส่ยากจริงๆนะครับ อือหือ
ไม่เลย แต่มันต้องถ้าใส่มันต้องใส่สองชิ้น
ฮะ ฮะ
ถ้าใส่มันต้องท่อนหลังชิ้นด้วย
อ๋อฮะ
มันมือกับแค่
ไป ต้องใช้ครีมคีบออกนะครับ บางทีใส่ไปก็ต้องมีหาซื้อติดไว้ด้วยก็ได้นะครับครีมคีบไปเนี่ย น็อตล้อครับเวลาจะเปลี่ยนยางหรือว่าจะถอดยางอะไรเงี้ยครับ นะฮะแน่นเลยนะฮะ ร้อนมากเลยนะฮะ นี่นะครับไม่หลุดเลยนะครับ
ไอ้ชิ้นนี้ใหญ่ท่อนหลัง ใช่ไหม
อ๋อชิ้นนี้ไม่ใช่พี่
ไอ้คนละรุ่นเนี่ย
ท่อนหลังต้อง
อันนั้นมันดูอยู่เล็กๆอ่ะ ไม่เป็นไรไอ้กาถามดูเดี๋ยวไอ้กาก็
อ๋อ ท่อนหลังอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นสีขาว นั่นแหละสีขาวข้างหลังเลยฮะ
อ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงนั้นท่อนหลัง เดินดูก่อนได้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปอีกข้างหนึ่งกันนะครับ <coughs> มันถือต้องถือสองมือนะครับ เอามันถือได้มือเดียวนะ
อ่านให้ดู
ผมก็เลยต้องใช้นี่มาลองนะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> เข้ายากจริงๆนะครับ โอ้ย ขอใช้มือข้างถนัดนะครับ ใส่ไป เข้ายากมากเลยครับท่านผู้ชม เข้ายากจริงๆ <coughs> ไม่หลุดหายแน่นอน เรียบร้อยนะฮะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อข้างซ้ายกับล้อข้างขวานะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาของไปเก็บครับ ของเดิมเก็บไว้ไหมพี่ ของเดิมข้างนู้นน่าจะไม่ได้ใส่มานะครับ
ปาใส่ไว้
ใส่ตรงไหนนะ
ผมปาใส่ ล้อหลังทิ้งไว้ <laughs> เดี๋ยวเพราะว่า ไปเดี๋ยวอันนี้ฉันก็
ล้อหลังมันไม่ได้อันนี้ออกมาเนาะใส่ยังไงก็ได้
ใช่มัน ไม่ส่วนมากเขาไม่ใส่มันไม่สวยใส่ข้างหน้าอย่างเดียวข้างหน้ามันเด่นเลย
ฮะ
ข้างหลังมันไม่มีอะไรมันอยู่ไหนมันไม่ค่อยมองเห็น ดีกว่าทิ้งเสียบไว้
ฮะ
เล่นๆข้างหลังเขามันไม่ได้โชว์อะไรมากมาย ใส่ไว้เฉยๆ
เนาะ
ใส่เล่นไว้
เรียบร้อยฮะวันนี้ ลูกค้าเดิมนะครับ ลูกค้าเดิมของทรัคพาร์ท
อันนี้ไปดู อย่างนี้ซื้อทีเดียวยาวคุ้ม
อืม
ใช้ทีเดียวคุ้มเลยฝาเนี่ย
ฮะ
อันนี้มันก็ทนมา
ทนยังไงมันเป็นอะไรก็แวะมาที่ร้านได้ ผ่านตลอดนี่ ฮะ
นี่วันนั้นของพี่หนูเอาของแกมายืมขัดอยู่น้ำยาที่แกขัดนะ
อ๋อ
นี่
น้ำยาตัวไหนพี่กระปุกปะ
ฮะ
น้ำยาเป็นกระปุกนั่นปะ
เป็นกระปุกสีฟ้าฟ้านะ
พี่หนูนี่คือคนขับรถ12 ล้อ 700ใช่ไหม
12 ล้อ 700ยักษ์เขียวอะ
อ๋ออ๋อ
พอที่ได้เข้ามาแกเนี่ยบอกว่าที่นี่ให้แวะเข้ามาดูว่าผมเคยเข้ามาเห็นที่นี่
อืม
อยู่
ฮะ อ
ก็วันนั้นแกืว่าที่นี่มีขายน้ำยาของแกที่แกใช้อะ
ม ครับ
แต่แกว่า
เป็นไงบ้างใช้แล้วเป็นไงบ้าง
1,000 กว่าบาทนะ ก็นี่ก็เสาว่าเดิมมันเดิมมันก็เป็นสี ปกตินะ
ฮะ
เนี่ยเดิมมันก็เป็นสีแบบนี้แหละขุ่นๆนั่นดูข้างบนนะใช่ไหมมันก็อยู่แบบมันนะ
อ๋อ
อ๋อนี่ใช้น้ำยานะ
อ๋อเสาข้างนี้ใช้น้ำยาเรียบร้อยแล้ว
ใช้แล้ว ดูนี่ดูต่าง
อ๋อ อ๋อมันก็ใสขึ้นใช่ไหม
ใช่
มันดูใสขึ้นใช่ไหม
ตอนแรกถ้าว่ามีน้ำยาใช้น้ำยาผมใช้นี่ก่อนตอนแรกใช้
อืม
ไอ้นี่ไอ้ วีนอน
อื
แล้วก็คันนี้เอาน้ำยาที่ว่าขัดที่ของพี่หนูเมียที่เป็นครีมอ่ะเป็นครีมสีฟ้าฟ้า
ม อ๋อ ฮะฮะ
แต่แกว่าอะไรกระปุก1,000 กว่าบาทกระปุกพันอะไรนะ
อืม
น้ำยาญี่ปุ่นอะไรแก
ฮะ
นั่นแหละเรามาซ้ำอีกทีมันเงา
อืม
ข้างนี้ก็ผมเช็ดแล้วแต่ว่าเช็ดไว้หยาบๆหน่อยนึง
ฮะ
นี่พอล้างมันก็ยังนั่นอยู่
อืมนี่ไงข้ามน้ำยาใช่ปะ
อันนี้น้ำยา
อ่า
ใช้น้ำยาด้วย
อืมฮะ
อันนี้ กี่บาทอ่ะ
ตัวไหนอะพี่
อันนี้น้ำฝนเนี่ย ห้องน้ำฝน
2,700เอง
อ่ะ
2,700
อะไร
2,700
2,700
ใช่ฮะ
2,000เดี๋ยวเรามา
ต้องคุยกับเจ๊อะ <laughs> เรื่องนี้คุยกับเจ๊อย่างเดียว
2,700มันแพงกว่านี่นะแพงกว่าตะแกรงนะ
ใช่ฮะแพงกว่าตะแกรง แพงกว่าตะแกรงอยู่พี่ เป็นไงฮะใส่ไปเมื่อกี้ หล่อๆกันเลยนะฮะ
2,700 2,500น่าได้มั้ง เรา
ได้อยู่พี่เจ๊คุยไม่ยากหรอก
ก็เปลี่ยน ได้ นี่ไม่อยู่อ่ะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ก็มาแล้ว เดี๋ยวแกก็มาแล้วครับ
มาแกถามว่าใครแต่งเอาบินเอาอะไรบอกว่าไม่ต้องผมแต่งเองทางเอง
อ๋อ
ถึงวันนั้นแกบอกว่าเพราะวันนั้นผมถามไม่รู้ไว้
ฮะ ครับ
โลโก้อ่ะไอตัว500 กับฮีโน่อ่ะเห็นว่าเดี๋ยวชุดหลังมานะเดี๋ยวลดให้
อ๋อ ฮะ อ๋อ
ผมว่าได้ผมค่อยทยอยเอาทีชิ้นเรื่อยๆ
ได้ฮะ
แต่งเองอ่ะไม่รีบ
ฮะโอ้ยไม่มีปัญหาแล้วพี่คุยไม่ยากหรอกเจ๊อะ
ก็
ถ้าได้ก็คือได้พี่
แก้มวันนั้นนะคุยแรกเริ่มมา 3,500แกว่าถ้าเอาไปใส่เองอ่ะ
ฮะ
ไว้เลย3,300แล้ววันนั้นนะพี่ไม่อยู่
อ๋อ ฮะ
แกว่าช่วยถอดแกละช่วยถอดช่วยใส่แกเอาไปเลย3,000แกให้3,000วันนั้นนะ
อืม
แล้วแก้มเนี่ย
ฮะ ฮะ หล่อแล้ว
ไม่มันถ้าว่าเป็น
นี่ใส่ของร้านผมมีอะไรบ้างนะ มีอันนั้นอย่างเดียวใช่ปะแก้ม
แก้มแล้วก็ไอ้นี่
อ๋อไอ้นี่ด้วยเหรอกระจังด้วยเหรอ
แล้วก็นี่ด้วยไฟเลี้ยวด้วย
อ๋อ สามอย่างนะฮะงานทางพาร์ท
ได้ที่เปลี่ยนที่นี่ไปแล้วคันนี้ก็รวมน็อตล้อ
อ่า แก้มนะฮะเข้าไฟเลี้ยว แล้วก็กระจังนะครับ
แดง
นี่ โอ้ฮีโน่ของแท้ด้วยอ่ะ ของเดิมเลยใช่ไหมเนี่ย
เดิมมันจริงอะมันเป็นตัวติด มันจะเป็นตัวชิ้นเดียวกันแล้วผมแกะมา
อืม
มันเดิมมามันเป็นเคลือบมาเวลๆใช่ไหม
อืม
แล้วคนก่อนเอาติ๊กเกอร์ที่ว่าติดสะท้อนแสงนี่แหละมาติดไว้ถึงเนี่ยมันยังมีกาวอยู่
อ๋อ ฮะ อืม
ถึงผมไม่ชอบคนเก่าติดไว้พอผมลอกปุ๊บไอ้ที่เคลือบเวลมันออกหมดอะ ออกหมดแล้วผมมาตัดเป็นตัวเดียว
อืม
ทำเป็นเดิมมันเป็นยางอะแล้วผมสี
ฮะ อ๋อเป็นยางสีดำรองพื้นมาใช่ไหม
แล้วก็คันนี้ผมเอาสีบอลมาพ่นเอง
อืม
มาตัดพ่นเอง
ฮะ
ถึง500นี่มันจะมันเป็นมันก็เป็นยางเหมือนกันนะอยู่ในอ่ะมันจะเป็นสีแดง
อืม
สีแดงอยู่ในแล้วมันมีสีเงินอยู่นอกแต่ว่ามันเป็นพวกมันเคลือบไว้อะ
ฮะ อ๋อ ฮะ
ลอกเนี่ยมันเหลือแต่ยาง
อ
ที่ผมจะดูเนี่ยดูใหม่นี่เนี่ยวันนั้น
ืม ฮะได้ได้ค่อยๆดูไปเรื่อยๆพี่
พันกว่าบาทเนี่ยวันนั้นพันกว่าพันเก้าบาท
ฮะ ใช่ฮะ
วันนั้นเดี๋ยวโอ้ยเจ๊ดูรอบ
ที่ขัด พรีเมียมนี่เท่าไหร่
1,100ครับของญี่ปุ่นใช่ฮะ
กระปุกมันนะ
อะไรนะ
เออมีตัวรองขัดลองขัดได้ครับ มีตัวรองให้ลองขัดได้
มีกันไหนนะ เนี่ย
1,100พี่1,100
แต่มันคนละอย่างที่มันต้องใช้อ่ะเนี่ย
อ๋อนั่นน่าจะเป็นบูเมจิกแต่ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน
นะ
ฮะลองได้ตัวเนี้ยลองได้ฮะมีตัวรองให้อยู่
ไม่รู้ ไอ้ตัวนู้นมันเป็น ครีมสีฟ้า
อ๋อบูเมจิก บูเมจิกฮะบูเมจิกเป็นอีกตัวหนึ่งเขาก็ใช้อยู่สองตัวเนี่ยพี่ที่เห็นหลักๆอะ ถ้าไม่ตัวนี้ก็บูเมจิก
ตัวนี้ มันก็ถ้าว่าเหมือนกันก็ผมกล้าการันตีมันขัดแน่นอนเพราะว่าสีฟ้าผมใช้อยู่
อ๋อ
นั่นน่ะหน้าตู้ที่เสาอะเสามันเป็นปีเนียม
นี่ไง
อืม
เป็นปีเนียมมารู้ปีเนียมมันแบบมนๆนะแล้วผมมาใช้น้ำยาเนี่ยขัดแวว
นี่นะฮะ นี่เดี๋ยวผมเนี่ยลอง
แววขึ้นเราเลย
รู้ป่ะครับไอของชุบนี่ก็เหมือนกันใช่ไหม
ได้พี่สแตนเลสขัดสแตนเลสพลาสติกชุบเหล็กชุบ
สแตนเลสไอ้พวกไอ้การเนี่ย
ได้หมดเลยฮะ
มันติดเครื่องไปชุบพวกเนี้ย
ไหนมีตรงไหนเป็นไอ้นี่ไหม เนี่ยลองขัดดูดิพี่
นะ
ลองขัดดูดิ
อ๋อนี่เป็นครีมขาว
ฮะ นี่ลองขัดดู
ของอะไรทุกคนหรือเปล่า
อันนี้ของมือสองพี่ ของเจ็ต
ว่าคู่เท่าไหร่
โอ้นี้เหรอ พันเดียวมั้งพันเดียวเท่านั้นแหละพี่
คู่ละพันละ
ใช่ซ้ายขวา
อืม
ของญี่ปุ่นตัวนี้เป็นของญี่ปุ่น
อืม
แรกซื้อมามันเป็นเซตนี่ไง เซตเนี่ยของการ์ตูนเนี่ยพี่ เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็กันศาสตร์การ์ตูนเนี่ย แล้วตอนนี้แยกขายหมดเลยอันนี้ก็ของการ์ตูนอิสุการ์ตูน
อันนี้1,000แล้วการ์ตูนนะ
อันนี้ เนี้ย ผมได้มา 3,500 ผมก็ปล่อยราคานั้นอันเนี้ย 2,500 กันศาสตร์อ่ะ
ราคาการ์ตูนนะ
ใช่กันศาสตร์การ์ตูนครับ
เท่าไหร่
2,500 กันศาสตร์ 2,500
คู่ตกห้า
คู่หนึ่งอันนี้3,500ราคาไหนราคานั้นเลยพี่
ของผมก็เงาแหละแต่ว่ามันไปจิ้ม กันมา มันเป็นรอย
อ๋ออันนี้น่าจะ
อีกด้านหนึ่งไม่ค่อยเงา
เป็นของแท้ศูนย์นะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กอะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ไม่ใช่งานเจ็ตแน่นอนครับตัวนี้ไม่ใช่งานเจ็ต นะฮะ
ของ ของบ้านเรา
ไม่ใช่ของบ้านเราฮะของเก่าญี่ปุ่น
อืม
มันติดหัว NKR มาครับ
ก็ ของผม มันไม่เงาข้างนึง
อ๋อ
ผมได้มา 2,000 บาท
อ๋ออันนี้ได้มา 3,500 พี่ผมปล่อยราคานี้เลย
อ่า แต่มาห้าราคาปกติ 4,000มันจะบอกขายข้างละ2,000
ฮะ อืม
ถ้าสวยๆนะ
ฮะ
วันนี้คู่ละพันละ
คู่ละพันคู่ละพันฮะ งานเจ็ต
แผ่นการ์ตูนให้แฟนคลับมันลุยหมด
อืม
เปลี่ยนให้มันก็เท่านั้น
ฮะ
มันลุย
ผมก็เก็บอยู่เลยเก็บแต่เก็บเป็นของอะไรโรบอคอตตัวใหม่นะครับ
อืม นี่ของรุ่นใหม่ๆนะ
ฮะ เป็นของ
รถผมมันว่าจะเป็นรุ่นเก่า
อืม ใส่อะไรครับการ์ตูน
ๆเออกันพก กันแผงการ์ตูน
ฮะ
นี่คือขับไม่รักษาเขาเละเทะหมดแล้ว
ฮะ
ทำให้ก็เละเทะ
อื
ของผม
ม
หัดขับไอ้นี่ หัวปี๊บ
อ๋อ ฮะ
คันไอ้คันเล็ก
อืมหัวปี๊บใช่ไหม
ๆไอ้
มันเป็น NKR ตัวเก่าปะ
เอ็มตัวเก่าทำเล่น
อ๋อ ฮะ สนุก
ๆเออ
เนี่ยเดี๋ยวรถร้านก็ทำก็ประมาณนี้พี่แต่เป็นเอล130ตัวใหม่เนี่ย
อืม
ผมก็เก็บอะไรอยู่เลย รอประกอบตอนนี้เฮียกำลังขึ้นซีรีส์7อยู่เลย <laughs> ยังไม่ว่างทำรถร้านเลยอ่ะ
อ่า
สิบล้อขับไม่ได้เมื่อก่อนมันขับสิบล้อ30
เป็นซีรีส์ใช่ไหม
ล้อ นี่เราเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ก็เลย
ข้างนี้ได้อยู่ข้างนี้เพิ่งใส่ไปอ่ะ
อ๋อ
ไปหัด
ฮะ
อากาศคิ้วนี่เพิ่งอากาศคิ้วเพิ่งใส่ไป กาแก้มเนี่ยเพิ่งใส่แก้ม
ไหน ตัวนี้ขัดตัวนี้ได้เปล่า
เพิ่งใส่ไปแล้ว ต้องขัดตัวอันนี้
อันนี้โอ้ยตัวนี้ถ้าใช้เครื่องขัดนี่เงาอยู่
เงา
เงา
ขัดนี่ก็เงา
ใช่ฮะ เงาอยู่ นี่ขัดตรงนี้ดีกว่า
ตัวนี้ไหม
ลองดูกันนะฮะว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่า ไปไหนครับพี่เนี่ย
ไปร้านแต่หอ
อ๋อ
ไปเอาหัวฉีด เสีย
อ๋อฮะ
มาไม่เช็คมาเพราะว่าหัวฉีดเสีย
ฮะ ตรงนั้นแหละพี่วนอยู่ตรงนั้นแหละสัก 4-5 รอบ
อ่า ใช่
ใสแน่นอน
มันต้องวนให้เป็นก้อนหอยขัดอะ
ฮะ
นี่ แวะไปกินข้าวเห็น
อ๋อ
ร้าน
ครับ แวะมาดูได้ครับพี่
ครับ
ครับยังไงก็มาดูได้
กันเอง
เป็นไง ไม่กัดนะตัวนี้ไม่กัดนะเพราะว่าน้ำยามันคราบมันไม่ได้ออกเร็วขนาดนั้นมันต้องใช้เวลาขัดอ่ะ
อ่าใช่
มันก็ไม่ได้กัดผิวโครเมียมนะ
มันต้อง
เนี่ยฮะ
ขัดบ่อยๆแล้วต้องขัดบนนานๆ
อ่า ใช่ฮะ ถ้าว่างก็ขัดได้เลยน้ำยามันน้ำยาฟรี <laughs> ใช้ได้เลย ถ้าไม่เมื่อยก็เต็มที่เฮ้ย
<laughs>
นี่นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับข้างบนเนี่ย
อ่าอ่า
เนี่ยฮะ อันข้างล่างนี้ขัดแล้วนะครับ
รถไม่ได้ล้างอ่ะ
รถไม่ได้ล้างนะครับ
ขัดตั้งนั่นเลย
อ่า
ลองดูเดี๋ยวเราไป